ผมได้เปิดรับสมัครสมาชิก ช่อง Director Silapachai ดังนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะสนับสนุนสร้างเครดิตให้กับผมก็สามารถสมัครได้โดยกดปุ่มข้างล่างนี้ครับ สมัครจะร่วมในการเป็นสมาชิกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันพุธที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สุริยันจันจูบ บอกว่าโลกแตก เพราะยิวอาหรับเปิดฉากสงครามแล้วคนไทยเฉยๆ แต่เมื่อวาน แปด ตุลาหกเจ็ด คุณไพบูลย์นิติตะวัน เลขาพลังประชารัฐประกาศ วันนี้ได้รับการยืนยันล่าสุดแล้วว่าจะเป็นวันที่ สิบ ตุลาแน่นอน ซึ่งวันนี้ แปด ตุลา เหลือเวลาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ที่พรรคแกนนำรัฐบาลพรรคหนึ่งอาจจะล่มสลายได้ โดยในวันที่ สิบ ตุลา สื่อมวลชนจะได้ทราบเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป จะแจ้งให้ทราบ ว่าเรื่องอะไรที่ไหน เวลาเท่าไหร่ ผมยืนยันว่าเป็นเรื่องใหญ่ และอาจจะพัฒนาไปสู่บทจบของพรรคแกนนำรัฐบาล เท่านั้นแหละ ทั้งประเทศเหมือนตูดติดสปริง เด้งผึงไปตามๆกัน บางคนไซจัดถึงขั้นหงายท้องตกเตียง ถามวุ่นวายพรรคไหนวะ แกนนำที่ไพบูลย์กะตาว่าจะนำไปสู่บทจบ พรรคแกนนำรัฐบาลก็มีพรรคเดียว คือพรรคเพื่อไทย จะว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยก็ไม่น่าจะใช่ เพราะภูมิใจไทยเป็นพรรคแกนในของพรรคแกนนอกอีกทีมากกว่า คุณไพบูลย์ทำคนตาค้างทั้งคืนนี้เลยนะ แบบนี้ถ้ารุ่งขึ้น เจ็ดโมงเช้าของ สิบ ตุลา รัฐบาลเพื่อไทยยังกินดีอยู่ดี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มี ไอแพด เป็นคัมภีร์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละก็ เสียหมาเลยนะคุณไพบูลย์ แถมพลังประชารัฐและลุงป้อม พลอยล้มละลายทางความเชื่อถือ เสียทั้งคน เสียทั้งพรรคในตลาดการเมืองไปเลย มีเรื่องอะไรบ้างล่ะ เป็นเหตุนำสู่จุดวิบัติทางการเมืองของนายกแพทองธารและพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาล ผมมองไม่เห็นนะ ที่ไม่เห็น เพราะจุดสลบของนายกและรัฐบาลพรุนรอบตัวไปหมด เรียกว่าแตะตรงไหนสลบตรงนั้น นักข่าวถามรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรม ถึงเรื่องนายกคนละครึ่งว่าเป็นไปได้ไหม ช่วงกลางตุลาจะเปลี่ยนตัวนายก โดยเอานายกคนนอกมาเป็น นายกน้อยบอก อย่าไปคิดเลย คิดก็ปวดหัว นางสาวแพทองธารชินวัตรเพิ่งจะมาทำงานได้หนึ่งเดือนเอง อะไรจะไปเร็วขนาดนั้น และเรื่องรักสิบล้อรอสิบตุลา ที่นายไพบูลย์เป็นพลายกระซิบเมื่อนักข่าวถาม นายภูมิธรรมที่หน้าแดงเป็นกวนอูตอบตามสไตล์ ได้ยินที่นายไพบูลย์พูดก็ยังนั่งคิดอยู่ว่ามันมีอะไรที่รัฐบาลทำผิดหรือจะต้องล่มสลาย โอ้ย เจรนายไม่หมดหรอกท่าน จะว่าไป นายภูมิธรรมก็น่ารักเหมือนลุงป้อม จะต่างกันนิด ลุงป้อมแค่หนึ่งไม่ คือไม่รู้ แต่นายภูมิธรรมมีถึงสองไม่ คือไม่เกี่ยวกับไม่ทราบ นักข่าวถามเกี่ยวกับชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจไหม นายภูมิธรรมว่าเรื่องชั้น สิบสี่ ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล เรื่องพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี สสเพื่อไทยหนีศาล คดีสลายชุมนุมหน้าสภ.ตากใบ ปี สี่เจ็ด ยุคทักษิณมีคนตาย เจ็ดสิบแปด ศพ ซึ่งคดีจะหมดอายุความ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ นายภูมิธรรมก็บอก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพรรค นักข่าวถามเรื่องเนวินไปพบทักษิณที่จันทร์ส่องหล้า ฮือฮากันอยู่ตอนนี้ นายภูมิธรรมก็บอก ผมยังไม่ทราบว่าเขาพบกัน เหมือนตอนพรรคร่วมถูกเรียกเข้าจันทร์ส่องหล้า ไปตกลงให้ชัยเกษมเป็นนายกหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เศรษฐาพ้นนายก นั่นคนทั้งเมืองทราบ เพราะเห็นบรรดารถพรรคร่วมวิ่งเข้าจันทร์ส่องหล้าคาจอโทรทัศน์ นายภูมิธรรมคนเดียวบอกไม่ทราบไม่รู้ไม่เห็น ทำเอาลุงป้อมของผมม้วนต้วนเป็นกิ้งกือเขิน จะว่าไป การที่นายไพบูลย์ออกมาย้ำเรื่องแกนนำรัฐบาลพรรคหนึ่งอาจจะล่มสลาย ให้นักข่าวเฝ้าจับตาดูตอนเจ็ดโมงเช้าวันพฤหัสบดีที่สิบตุลานั้น เข้าตำราไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้ ถ้าพูดหนเดียวแล้วเงียบ พอตีความได้ว่าไพบูลย์พลังประชารัฐเกไพ่ เด็ดพี่พร้อมพงษ์เพื่อไทย แต่นี่พูดวันก่อนแล้วเมื่อวานออกมาย้ำจริงจังเป็นตุเป็นตะ ประจวบกับจู่ๆมีข่าวเนวินชิดชอบ ที่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับทักษิณชินวัตรมาร่วม ยี่สิบ ปี เดินทางเข้าไปพบทักษิณที่จันทร์ส่องหล้า โดยรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลร่วมไปเป็นน้ำประสานทองในวันสุริยันจันทร์จูบ สุริยคราสจันทรคราสเป็นปรากฏการณ์จักรวาล มีอิทธิพลส่งผลต่อมนุษย์บนโลก แต่เมื่อสุริยันจันทร์จูบ สิบแปด ปีจะมีเป็นปรากฏการณ์สักครั้ง ซึ่งครั้งนี้ประจวบรัฐบาลเพื่อไทยพอดี ที่จะไม่มีอิทธิพลส่งผลต่อการเมืองไทยด้านใดด้านหนึ่งนั้นเห็นจะมิเป็นเช่นนั้นดอก เลยสอดประสานขานรับกับข่าว สิบ ตุลาของคุณไพบูลย์แต่มันคืออะไร ผมก็ต้องตอบตามสไตล์ท่านรองนายกภูมิธรรมบวกลุงป้อม ไม่รู้ แล้วมันเกี่ยวกับความล่มสลายของพรรคแกนนำรัฐบาลด้วยเรื่องอะไร ไม่ทราบ ถามว่ามีอะไรผิดไหมที่คนทั้งสามรัฐมนตรีมหาดไทยเนวินทักษิณจะพบและกินข้าวกัน ทั้งนิตินัยพฤตินัยไม่มีอะไรผิด เพราะตอนนี้ทักษิณเขามีใบบริสุทธิ์แล้วจะพบปะกับใครก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนนายเนวินไม่มีอะไรต้องห้ามทางการเมือง เพียงแต่ตัวเขาไปบ้ากีฬาในสนามแข่งแทนเข้าไปบ้าการเมืองในสภา เรื่องพรรคเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นสมาชิกก็ใช่ แต่อยู่วงนอกให้นายอนุทินชาญวีรกูลเข้าไปคลุกวงใน ดังนั้นเนวินทักษิณเกี่ยวก้อยหรือชนโป้งมีอนุทินเป็นกรรมการก็ไม่ผิดกติกาอะไร แต่มันเป็นปรากฏการณ์สร้างความเอะใจให้สังคมการเมืองการบ้านเท่านั้นแหละ ทักษิณเนวินดีกัน ผมไม่เอะใจ ดีใจด้วยซ้ำที่เห็นคนโกรธกันหันมาคืนดีกัน แต่เอะใจมากในความเป็นแก่นและแกนรัฐบาลปัจจุบันจากพรรคทั้งสอง ถ้าไม่มีเหตุสำคัญเร่งด่วน ชนิดคอขาดบาดตายอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแล้วก็ ผู้ยิ่งใหญ่ฝ่ายแดงและฝ่ายสีน้ำเงิน ไม่จำเป็นต้องไปพบปะพูดจาเพื่อแปรศาสตราเป็นแพรพรรณโดยตรงเช่นนั้นหรอก ประเด็นอยู่ที่ว่าการพบปะพูดจากันนี้เป็นไปเพื่อดำรงรักษาประโยชน์ชาติประชาชนผ่านทางการเมือง หรือเป็นไปเพื่อแบ่งผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองและประชาชนไปเพื่อประโยชน์ร่วมตัวเองผ่านทางการเมือง การเมืองมันเรื่องกระดานหก นั่นคือธรรมชาติของมัน แต่การป้องกันรักษาสังคมชาติบ้านเมืองร่วมกันมิให้หกบนกระดานหกการเมือง ตรงนี้แหละ เราควรเพ่งเล็งแล้วประเมินผลว่าจะเป็นไปในทางไหน จากเหตุการณ์วันที่ สิบ ตุลาถ้ามีจริงตามนายไพบูลย์กระปูดข่าว ไตรรงค์มีแดงขาวน้ำเงิน ผิดจากสามสีนี้แล้วไม่ใช่ธงไตรรงค์ ฉะนั้นกลั้นใจแล้วถ่างตารอถึงวันที่ สิบ ตุลาก่อน ถ้าไม่มีอะไรเป็นคลื่นกระฉอกการเมืองระบบรัฐสภา ต้องตึบนายไพบูลย์ฐานทำให้ตื่นจนตาไม่หลับ อีกเรื่องที่ควรต้องทราบ ใครจะเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่ใจจดใจจ่อกันมาก เพราะบ่ายวาน แปด ตุลา คณะกรรมการคัดเลือกเขาจัดประชุมกัน แต่ปรากฏว่าวิเรขาสันตพันธ์เลขาคณะกรรมการคัดเลือกแถลง จำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้มีข้อมูลครบถ้วนสำหรับการพิจารณาของที่ประชุม ฝ่ายเลขานุการจึงขอขยายระยะเวลาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เพื่อให้การพิจารณาคัดเลือกมีความรอบคอบที่สุด จะรวบรวมกลับมานำเสนอคณะกรรมการคัดเลือกโดยเร็ว ซึ่งคาดว่าจะมีการประชุมอีกครั้งในเดือนพฤศจิกา สาธุ หลายวันแล้วที่มีเสียงคัดค้าน เช่น คุณธาริสาวัฒนเกต อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเขียนข้อความเผยแพร่ ในขณะนี้มีแต่จิตสำนึกของคณะกรรมการสรรหาประธานธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นที่จะยับยั้งหายนะทางเศรษฐกิจ ที่ผ่านมา รัฐบาลได้แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนต่อธนาคารแห่งประเทศไทย ทั้งในเรื่องไม่ลดดอกเบี้ยและการคัดค้านนโยบายการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นต้น ล่าสุดมีการคาดหมายว่า รัฐบาลจะส่งคนของตนเข้าไปเป็นประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะใช้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเครื่องมือในการสนองนโยบายของรัฐบาล ซึ่งหากภาพนี้เกิดขึ้น หายนะของเศรษฐกิจไทยก็จะตามมาอย่างแน่นอน เหมือนที่เราเห็นในต่างชาติที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงธนาคารกลาง การกระทำดังกล่าว ทำให้ความเชื่อมั่นของต่างประเทศต่อระบบเศรษฐกิจสั่นคลอน เพราะธนาคารกลาง ที่ถูกแทรกแซง จะไม่สามารถมีบทบาทในการดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาว เศรษฐกิจจึงเสี่ยงที่จะเสียหายจากนโยบายที่เน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นเพียงอย่างเดียว โป้งเดียวจอดเลย น้ำป่าหลากที่แม่สายเชียงใหม่ ท่วมแค่บ้านแค่ถนน แต่ถ้าปล่อยน้ำการเมืองเข้าท่วมแบงก์ชาติแล้วก็ชิบหายทั้งชาติ แต่ท่านธาริสาและคณะศิษยานุศิษย์หลวงตาพระมหาบัว เป็นเขื่อนต้านกระแสตัณหาเถื่อนให้หยุดท่วมได้หวุดหวิด กิตติรัตน์ก็รอไปชาติหน้าบ่ายๆนะ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ
สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ